สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ อันนี้ด้ามไม้ประดู่นะครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนานะครับ หมุดทองเหลืองสิบตัวเลยนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับทั้งโมเสสและรูร้อยเชือกนะครับ ด้ามยาวห้านิ้วครึ่งนะครับ ขัดมันลื่นเลยนะครับ อันนี้เราผูกร้อยเชือกอย่างนี้เลยให้เลยนะครับ เพราะท่านบอกว่าท่านไปไล่ไปสวนนะครับเอาเอาห้อยแบบนี้เลยดีกว่าครับ ห้อย ในรั้วใน ข้างบ้านครับ อันนี้แลมโบ้ครับ แลมโบ้หัวพญานาคนะครับ สันหนาหกมิล เราทำลายให้สองข้างนะครับ ยาวสิบสองนิ้วกว้างสองนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ฟันได้เลยครับ มาดูโคมก่อนนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ครับ นี่ฟัน ไผ่นะครับ ขาดครับไม้ไผ่ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วครับดูคมครับ คมเหมือนเดิมครับ เป็นงานสั่งจากท่าน คุณสุชนนะครับ สุชนบริหารนะครับ อำเภอบางกระทุ่มนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ สินค้าท่านเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเดินทางส่งท่านนะครับ ท่านน่ารักมากนะครับ โทรสั่งมาก็โอนตังเลยนะครับ ตังเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ คุณสุชนครับ ตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ รอรับสินค้าได้เลย สินค้าพร้อมเดินทางแล้วครับ กว้างสองนิ้วครึ่ง ยาวสิบสองนิ้วนะครับ แลมโบ้ แลมโบ้หัวพญานาคนะครับ เรารับประกันนะครับ คุณสุชนครับ ฟันหัก ผมจะทำเล่มใหม่ให้ฟรีนะครับ รอรับสินค้าได้เลย ท่านบอกท่านไปไล่ไปสวนนะครับ ลุยเลยครับ ลุยเลย เรื่องไม้เราไม่กลัวครับ ครับ ผมเดินทางแล้วครับ คุณสุชน ตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ รอรับสินค้าได้เลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ